ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนพิการพาเที่ยว นึกถึงความหลังให้กำลังใจด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง เมื่อมีคลิปใหม่ๆระบบจะได้แจ้งเตือน ขอบคุณครับ
วัดพระศรีสรรเพชญ์ อยุธยา ประมาณ ห้าสิบ ปี มีกลุ่มหัวขโมยได้เข้าขุดหาลายแทงในบริเวณวัด จนได้พบกับลายแทง จึงได้ไปขุดหาได้สมบัติล้ำค่าของคนสมัยก่อนไปมากมาย และชาวบ้านจึงบอกอีกว่า แต่พวกนั้นก็ไม่อาจเอาไปใช้ได้ เพราะพวกนั้นได้พบเจอกับเหตุการณ์ประหลาดหลายอย่าง จนไม่สามารถอยู่ได้และเสียชีวิตกันทุกคนครับ
วัดบ้านแก่ เป็นเรื่องเล่าผีเฮี้ยนอาถรรพ์วัดบ้านแก่ตำบลบ้านพราน อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะครับ โดยเจ้าอาวาสวัดบ้านแก่กล่าวว่า เรื่องเล่าที่มีคนเจอผีที่ศาลาการเปรียญ ที่เล่าขานกันมานั้น ว่ากลางวันแสกๆจะพบเห็นวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในบริเวณใต้ถุนศาลาการเปรียญนะครับ เป็นประจำแต่ไม่ยอมออกมา โดยภายใต้ถุนศาลาการเปรียญนั้น มักได้ยินเสียงเหมือนมีคนทำอะไรอยู่บริเวณใต้ถุนศาลา แต่เมื่อเดินเข้าไปดูก็พบแต่ความว่างเปล่าเหมือนทุกครั้ง และในยามค่ำคืนชาวบ้านมักจะพบเห็นมีคนเดินอยู่บนศาลาการเปรียญเป็นประ เป็นรูปคนที่ยืนอยู่แต่ไม่มีขานะครับ และเวลามีงานศพจะพบว่าน้ำประปาที่อยู่บริเวณบนศาลาการเปรียญนั้น จะหยุดไหลทุกครั้ง ทั้งที่วัดนั้นปล่อยน้ำตามปกติ ส่วนในยามค่ำคืนนะครับ บนศาลาการเปรียญจะพบว่ามีผู้จับกลุ่ม นั่งกันอยู่บนศาลากันเป็นกลุ่มๆ ทั้งๆที่วัดไม่มีงานพิธีใดๆ ให้เห็นอยู่เป็นประจำ ส่วนในตอนกลางคืนนะครับ ผู้คนก็จะไม่ค่อยกล้ามาบนศาลาการเปรียญเพียงลำพัง กำไลอาถรรพ์แห่งวัดสุวรรณาราม ราชวรวิหาร วัดสุวรรณาราม ตั้งอยู่ที่แขวงศิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร เดิมเรียกว่าวัดทอง ถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงธนบุรี โดยว่ากันว่าเคยเป็นสถานที่ที่พระเจ้าตากสินนะครับ ให้นำเชลยศึกพม่าจากค่ายบางแก้วมาประหารชีวิต จึงทำให้มีเรื่องสยองขวัญอยู่เยอะเหมือนกัน เรื่องมีอยู่ว่าเคยมีการขุดปรับพื้นที่บริเวณลานวัดสุวรรณาราม และพบกระดูกคนอยู่มากมาย มีคนงานคนหนึ่งพบกำไลทองคล้องอยู่ที่ท่อนกระดูกแขน และได้แอบเอาไปขาย นำเงินไปเลี้ยงภรรยาที่กำลังท้อง แต่คืนนั้นปรากฏว่าก็ได้เห็นทหารพม่ามาบีบคอทวงกำไลคืน และท้ายที่สุดนะครับภรรยาของเขาก็เสียชีวิต แบบที่เรียกได้ว่าตายทั้งกลม ต่อมาจึงมีการตั้งศาลเพียงตาไว้ที่บริเวณโรงเรียนวัดสุวรรณแห่งนี้ ต้นอโศกผีสิง วัดปทุมคงคา ราชวรวิหาร วัดปทุมคงคาตั้งอยู่ที่แขวงสัมพันธวงศ์ เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรวิหาร ซึ่งเป็นโบราณสถานที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ว่ากันว่าในอดีตเคยเป็นวัดที่ถูกทิ้งร้างห่างไกลผู้คนดูวังเวงและน่ากลัว และเคยเป็นลานประหารชีวิตเหล่าเชื้อพระวงศ์หลายๆพระองค์ เรื่องเล่ามีอยู่ว่าที่วัดปทุมคงคานะครับเคยมีต้นอโศกผีสิง อายุร้อยปีตั้งตระหง่าอยู่ในวัด ชาวบ้านย่านนั้นต่างเล่ากันว่ามีวิญญาณมาปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยๆในหลายรูปแบบ และมักจะหายวับเข้าไปในต้นอโศกเรียกว่าเฮี้ยนจนชาวบ้านแถวนั้นหวาดกลัวไม่กล้าเข้าวัด ต้นไม้จึงถูกตัดโค่นทิ้งในปีพศสองสี่เก้าห้า เรื่องราวทั้งหมดจึงเงียบลงได้ และปัจจุบันจึงกลายเป็นวัดหลวงแห่งหนึ่ง ศพอ้างยี่ผีหัวขาด วัดเมือง วัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อ วัดเมือง ตั้งอยู่ที่ตำบลหน้าเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ถูกสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างบ้านแปลงเมืองของฉะเชิงเทราเก่าแก่และสวยงามมาก แต่รู้ไหมว่าภายใต้ความสวยงามหลบซ่อนตำนานวิญญาณเฮี้ยนที่ชาวฉะเชิงเทราต่างหวาดกลัวและไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปในวัดในยามวิกาลอย่างแน่นอน ในอดีตที่วัดแห่งนี้นะครับเคยเป็นลานประหารมาก่อนโดยเป็นการประหารชีวิตอ้างยี่เมื่อปีสองสามเก้าหนึ่งในสมัยรัชกาลที่สามนะครับศพอ้างยี่แต่ละศพเป็นผีหัวขาดและถูกนำไปฝังแบบไร้ญาติ ว่ากันว่าก่อนตายพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเกลียดชัง วิญญาณทั้งหลายสิงสถิตอยู่ที่วัดแห่งนี้ด้วยความหิวโหย ไม่มีใครทำบุญให้ จึงกล่าวขานกันว่าวัดนี้เป็นวัดผีดุมานับตั้งแต่บัดนั้น สำนักสงฆ์ร้างวัดท่าลาดใต้อีกหนึ่งตำนานสยองวัดที่น่ากลัวที่สุดในประเทศไทยนะครับของฉะเชิงเทราวัดท่าลาดใต้ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่แห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นสำนักสงฆ์ร้างเจ้าอาวาสวัดเล่าว่าบริเวณพื้นที่นะครับเป็นมรดกตกทอดมาจากบิดาของพระอาจารย์ส่วนปัญญาทโลอดีตเจ้าอาวาสวัดลาดใต้พระเกจิดังผู้นี้ปั้นรูปปั้นต่างๆขึ้นมามากมายทั้งกุมารทองนางกวัก ตุ๊กตาเด็ก กระทั่งปีสองห้าสามหกพระอาจารย์ส่วนมรณภาพลงตั้งแต่นั้นสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็ไร้พระสงฆ์เข้ามาจำวัด เล่าลือกันว่าหลายครั้งทางวัดท่าลาดใต้นะครับได้ให้พระสงฆ์เข้ามาฟื้นฟูสถานที่ แต่ไม่เคยมีพระรูปไหนอยู่ได้ อ้างพบเห็นสิ่งที่ชวนพิศวงทั้งงูยักษ์เลื้อยผ่าน ได้ยินเสียงดังแปลกๆคล้ายเสียงผู้คนคุยกัน จนสุดท้ายจำเป็นต้องปล่อยให้ทิ้งร้างเหมือนเดิม เพราะกล่าวกันว่ามีวิญญาณไร้ญาติชิ้นส่วนคนตายมากมาย ถูกลงอักขระอาคมไว้ในรูปปั้นเหล่านั้นทำให้มีความศักดิ์สิทธิ์และมีความเฮี้ยนสูงมาก จนทำให้พระสงฆ์เองก็ยังอยู่ที่นี่ไม่ได้ครับ อาถรรพ์ฆ่าตัวตายวัดกระซ้าย วัดกระซ้ายตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในอดีตเรียกว่าวัดกระชายธรรมราชา เป็นวัดประจำพระองค์ของสมเด็จพระเอกาทศรสที่ถูกบูรณะขึ้นปัจจุบันเป็นวัดสวยงามเก่าแก่ ในเวลากลางวันแต่หาได้รู้ว่าวัดแห่งนี้นะครับได้แอบซ่อนเรื่องราวอาถรรพ์ไว้ ให้คนท้องถิ่นน่ะได้พูดถึงกัน เรื่องชวนขนหัวลุกมีอยู่ว่าในอดีตนะครับเคยมีนักล่าสมบัติเข้ามาขุดสมบัติในบริเวณวัดกะซ้ายแห่งนี้และปรากฏว่าในระหว่างที่กำลังขุดอยู่จู่ๆก็มีน้ำท่วมเอ่อล้นขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้พวกเขาจึงต้องแหวกว่ายเอาชีวิตรอด แต่กลับกลายเป็นว่าแท้จริงแล้วพวกเขากำลังทำท่าว่ายน้ำอยู่บนพื้นดินจนเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลและหลังจากนั้นนะครับจนถึงปัจจุบันเองก็ชอบมีชาวไทยและชาวต่างชาติมาฆ่าตัวตายที่นี่กันเป็นประจำด้วยชาวบ้านจึงพากันเล่าลือถึงความน่ากลัวของวัดแห่งนี้ วัดวัดปราสาทวัดเก่าแก่แห่งนี้ครับตั้งอยู่ที่ตำบลบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย บริเวณโดยรอบเคยขุดพบกำแพงเมืองอายุกว่าสามร้อยปีในเวลากลางวันผู้คนมักจะมาชื่นชมความงดงามของสถาปัตยกรรมแต่ตกกลางคืนบรรยากาศยามดึกของวัดแห่งนี้นะครับน่าวังเวง และน่าชวนขนหัวลุกอย่างมาก บริเวณด้านหลังของวัดจะมีคุ้มเก่าแก่ที่เชื่อกันว่าเป็นของพระนางอุสาวดีเทวีซึ่งผู้คนแถบนั้นนะครับเรียกกันว่าแม่ หรือเจ้าแม่เป็นคุ้มที่ดูทรุดโทรมและถูกทิ้งร้าง ชาวบ้านแถบนั้นเล่าลือกันว่าเวลากลางคืนใครเดินผ่านบริเวณคุ้มดังกล่าวก็ต้องเสียวสันหลังกันทุกคน และถ้าหากมีคนเมาไปแสดงกิริยาวาจาจับจ้วงก็มักจะพบกับเหตุการณ์แปลกๆน่าขนลุกจนต้องกลับมาขอขมากันทุกรายครับ แม่นาคพระโขนงเป็นเรื่องของหญิงสาวผู้หนึ่งนะครับที่ตายท้องกลมระหว่างรอสามี ที่ชื่อว่าพี่มากนะครับกลับมาจากการไปออกรบ ซึ่งวิญญาณของเธอได้เฝ้ารออยู่ที่เรือนริมคลองอย่างเงียบๆบ้างชอบออกมาปรากฏกายให้ชาวบ้านเห็น ยืดมือเก็บมะนาวบ้างละร้องเพลงโหยหวนบ้างละ พี่มากก็จะกลับมาเขาก็จะจะใช้ชีวิตอยู่กับผีนางนาคอย่างไม่รู้ตัว ชาวบ้านช่วยกันเตือนก็ไม่ฟังจนภายหลังเขารู้ความจริงก็ได้วางแผนหนีไป และสุดท้ายสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ก็ได้เข้ามาช่วยสะกดวิญญาณนางนาคถ่วงน้ำ และปัจจุบันก็ได้มีศาลแม่ย่านาคตั้งอยู่ที่แขวงอ่อนนุชเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร และยังคงมีชาวบ้านไปยังที่วัดแห่งนี้เพื่อขอพรความรักขอเลขเด็ดกันทุกคืนก่อนหวยออกท่ามกลางบรรยากาศหลอนๆใครอยากลองขอก็ไปไหว้กันได้ที่นั่นนะครับผมวิญญาณนักโทษแห่งวัดพลับพลาชัย วัดพลับพลาชัยย่านป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร วัดแห่งนี้ตั้งอยู่หลังวัดเทพศิรินทร์ภายในมีโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในบริเวณวัดแต่เดิมวัดพลับพลาชัยมีชื่อเรียกว่า วัดโคกหรือวัดโคกอีแร้งเพราะเดิมทีวัดแห่งนี้เป็นที่ประหารนักโทษ ที่มีอีแร้งชุกชุมมาก ศพที่ประหารแล้วจะถูกส่งออกมาทางด้านหลังวัดสระเกศ บริเวณนี้จึงถูกเรียกว่าประตูผี บางครั้งทางวัดก็จะปล่อยให้อีแร้งมากินศพที่ถูกประหาร ต่อมาเมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้นก็มีการสร้างถนน ขุดถนนหน้าวัดเพื่อซ่อมแซม และปรากฏว่าพบโครงกระดูกอยู่ใต้ดินเต็มไปหมด มีเรื่องราวสยองขวัญมีผู้คนพบวิญญาณนักโทษเดินไปเดินมาภายในบริเวณวัด เดินลากโซ่กันเสียงดังในยามค่ำคืน ทำให้วัดแห่งนี้เป็นวัดที่น่ากลัวมากแห่งหนึ่งที่ชาวกรุงเลื่องลือกันเลยทีเดียวนะครับ ตำนานแร้งจิกศพวัดสระเกศหรือที่เรียกกันว่าวัดภูเขาทองนะครับ วัดสระเกศราชวรวิหารนะตั้งอยู่ที่ณแขวงบ้านบาทเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง อันเป็นเขตภายในกำแพงเมืองศูนย์รวมบ้านเรือนและถิ่นที่อยู่อาศัย ก่อนที่วัดจะสวยงามนะครับที่ตั้งโดดเด่นเป็นสีอยู่กลางกรุงนั้นนะครับในอดีตเคยเป็นที่เก็บศพนับหมื่นแสนที่เฮี้ยนมากอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับทุกคนคงเคยได้ยินเรื่อง อาหิวาตกโรค ที่ระบาดหนักมากในยุคนั้น เรียกได้ว่ามีคนตายเป็นกองพะเนินและจะต้องแบกศพจากภายในกำแพงผ่านประตูผีออกมาไว้ที่วัดสระเกศเพื่อขุดหลุมฝังมีบรรดาฝูงแร้งมากมายมาจิกกินศพ และส่งเสียงร้องทั่วท้องฟ้า สร้างความหวาดกลัวให้ชาวกรุงเทพอย่างมาก และยังมีเรื่องเล่ามากมายว่าเห็นวิญญาณได้ยินเสียงคนเจ็บไข้ใกล้ตายร้องโหยหวนกันไปทั่ววัดอีกด้วย เรื่องเล่าผีเปรตแห่งวัดสุทัศน์ วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรวิหาร ที่ตั้งอยู่ที่แขวงเสาชิงช้าเขตพระนครกรุงเทพมหานคร วัดแห่งนี้โด่งดังสุดในประเทศไทยนะครับขึ้นชื่อเรื่อง ตำนานผีเปรต ทุกคนคงเคยได้ยินกันมาบ้างว่าในยุคนั้นเป็นยุคที่ทำให้ คนไทยอกสั่นขวัญแขวนกันมากที่สุดเพราะว่ามี โรคอหิวาตกโรคนะครับโรคระบาดซึ่งมันจะระบาดมากในยุคนั้นมีการขนศพมากมายไปไว้ที่วัดสระเกศและว่ากันว่าเมืองกรุงกลายเป็นเมืองแห่งคนตายทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยซากศพ ผู้คนหวาดกลัวและต่างเล่าเรื่องผีกันเป็นทั่ว วัดสุทัศน์เองก็มีความเชื่อว่า มีคนพบเห็นวิญญาณผีเปรตอยู่บ่อยๆบ้างก็เห็นเงาดำสูงใหญ่ บ้างก็ได้ยินเสียงหวีดหวิวโหยหวนไปทั่วทุกคืนเดือนเพ็ญ คืนวันพระโกน ทำให้คนกรุงเทพกลัววัดสุทัศน์กันมากนะครับจนมีคำกล่าวว่า แล้งวัดสระเกศ เปรตวัดสุทัศน์
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้คนพิการ แล้วพบกันอีกนะครับ